ก็สวัสดีครับ นี่ก็เป็นรูปถ่ายหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ ออกปี 2522 นะครับ ท่านหลวงปู่อธิษฐานจิตนะครับ ใช้ดีมากเลยนะครับ ผมก็ใช้เองอยู่นะครับ หลวงปู่โต๊ะว่าจะมาให้พี่ๆดูก็ยังไม่ได้มีเวลาทีนี่นะครับ ข้างหลังจะปั๊มยันสองสีนะครับ ไม่ได้ยันนะครับ ก็คือที่มานะครับ ก็คือวัดออกวัดอะไรแต่มันเปื่อยมากผมจะซูมให้พี่ดูหรอก เดี๋ยวจะลงกล้องให้ดูนะครับ นี่ก็มีแบ่งปันนะครับ มีอยู่4 บาทนะครับ สนใจก็ติดตามไปในเพจได้เลยนะครับไก่จรัญ 85มณีพุทธานะครับ หลวงปู่โต๊ะนี่ท่านเก่งมากครับ เดินกรรมฐานวิปัสสนา โอ้หลายหลายที่อยู่นะครับ ไปเจอหลายหลวงพ่ออยู่นะครับ สุดยอดนะครับเก่ง ได้ไปทันปลุกเสกอธิษฐานจิตพร้อมหลวงพ่อกวยก็หลายพิธีนะครับ ตั้งแต่ยุคต้นๆกลางๆนะครับ เรื่องราวก็มากมายนะครับถ้าประสบการณ์นะครับของปู่โต๊ะผู้มั่งมีก็จะมั่งมี มีพระท่านก็จะมั่งมีเหมือนหลวงพ่อกวยเราครับ พระยุคเดียวกัน เก่งนะครับ พุทธคุณไม่ต้องพูดถึงนะครับ ครอบจักรวาลยังไงก็สนใจก็เปิดแบ่งปันนะครับ ติดต่อได้เลย 0992496491 นะครับ นี่ก็มี4 บาทด้วยกันนะครับ ปีนี้จะถ่าย2สีนะครับ ปี22นี่ก็จะมีรูปขาวดำกับรูปสีนะครับ สีก็จะออกโทน แต่มันเก่าตามอายุนะครับ จะออกเหลืองหน่อย เหมือนหลวงพ่อกวยเหรอครับ กระดาษก็เป็นหนังไก่นะครับ ไม่ใช่กระดาษเรียบนะครับ เดี๋ยวผมจะไปซูมให้ดูอีกทีมาก็ตอนนี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็สวัสดีวันฝนตกนะครับ ขอให้ทุกท่านมั่งมีสีสุขเจริญมั่งมีนะครับ นี่ก็กระดาษหนังไก่นะครับหากผมชัดผมเก็บอย่างดีนะนี่ ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้สอบนะครับ แต่ก็เก่าตามอายุนะครับ ขอบเขิบตัวหนังสือข้างหน้ามันเป็น ยุ่ยอะครับมัน กาลเวลานะครับ หลายสิบปี40 50 ปีเลยนะรูปถ่ายก็ เป็นธรรมดานะครับต้องเก่านี่มัน วันนี้ผม ลูกกวนนะครับก็เลย ทำงานยากหน่อยยังไงก็ ฝากพี่ๆไว้นะครับค่านมเด็กๆหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ แถวบ้านผมเอง เลยเส้นจะรันไปสุดก็คือทาหะนะครับเนี่ยขอบเหลืองเก่าหมดแล้วนะครับ ดูรู้เลย หากแท้รูปแท้ดูง่ายนะครับ เหลืองกระดาษสมัยนี้เป็นคุยหมดนะครับ ขาวดำจะปั๊มสีน้ำเงินนะครับแต่ภาพสีจะปั๊มสีแดง ไปดูใน YouTube ได้นะครับปี22รูปถ่ายหลวงปู่โต๊ะ เราก็ เปิดแบ่งปันอยู่นะครับ งั้นก็ฝากกดไลค์กดตามนะครับ พี่ๆทุกท่าน นักสิวังคมมามาหูนะครับนี่ก็คาถาของหลวงพ่อป่วย แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับมั่งมีสีสุขนะครับ คาถานี่ก็ เป็นเหมือนภาษานะครับก็คือมีคำ เฉพาะไว้ ทุกคล้ายๆกันหมดนะเหมือนยันนะครับ แต่รูปแบบจะต่างกันนะครับ แต่สุดท้ายแล้วก็ พระพุทธเจ้ามีองค์เดียวนะครับ สงฆ์นี่ก็